สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะ เพื่อนๆที่เข้ามาฟังใหม่ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีต่อไปนะ ตอนนี้คลิปยังเป็นทุกวันอยู่นะ Daily อยู่นะครับ เพราะว่าผมว่ายังมีประเด็นที่เรายังคุยกันได้เรื่อยๆนะครับนะ วันนี้นะพวกเราฉลองชัยกันได้เล็กๆแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ครบ ยี่สิบแปด วันแล้วนะที่ไม่มีพบไม่พบผู้ติดเชื้อเลยในสังคมของพวกเรานะครับ ยี่สิบแปด วันในสังคมไทยไม่มีผู้ติดเชื้อที่อยู่ด้านนอกนะ ไม่รวมไม่นับใน state quarantine นั้นแปลว่าอะไรครับ ยี่สิบแปด วันทำไมถึงสำคัญ เพราะว่า เรารู้กันโดยทฤษฎีนะครับว่าถ้าโรคติดเชื้อเนี่ยนะมีระยะฟักตัวเท่าไหร่นะครับ อย่างโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมีระยะฟักตัวอยู่ที่ สิบสี่ วันนะครับ ถ้าไม่เกิดการแพร่ระบาดเลยนะเป็น สอง เท่าของระยะฟักตัวเนี่ยนะครับ ก็อนุมานได้ว่าน่าจะไม่มีการติดเชื้อนั้นน่าจะหยุดระบาดแล้วนะครับ สำหรับในประเทศไทยเนี่ยครบ ยี่สิบแปด วันนะเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยรอเลขยืนยันจากทางรัฐบาลอยู่นะครับ ปรากฏว่าครบจริงๆนะ ยี่สิบแปด วันเมื่อวานก็วันนี้ประกาศชัยชนะได้นะ แต่เพื่อนๆครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจกันจนโอ้โหฉลองกันจนเอิกกระเริกนะ จนแบบเพื่อนบ้านเขาหมั่นไส้อิจฉาเรานะครับ อันนี้ยังไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ เหมือนกับ บ้านเราเนี่ยปลอดเชื้อนะ หมู่บ้านเรา จากเดิมเนี่ยโจรเนี่ยอยู่หน้าบ้านเราอะนะนะตอนนี้โจรออกไปออกไปจากบ้านเราละ แต่เขาไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ เขายังอยู่หน้าหมู่บ้านเรานะ คือในในบ้านเราในหมู่บ้านเราตอนนี้ผมว่าโอเคนะ แต่ประมาทไม่ได้เพราะโจรเนี่ยเขารออยู่หน้าหมู่บ้านเขาไปไกลกว่าเก่าหน่อยนะเขาไม่ได้อยู่แถวแถวนี้ละเขาอยู่ข้างหน้าหมู่บ้านเรานะ ยังไงก็ตามอย่าประมาทนะครับ กิจกรรมต่างๆเนี่ยที่เราจะเริ่มทำเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเปิดให้ประชาชนเนี่ยได้หายใจละนะในในความรู้สึกผมนะในความคิดผมนะครับ แต่ทุกคนต้องเข้าใจนะว่า อย่าประมาทนะครับ เปิดโรงเรียน เปิดกวดวิชา เปิดการท่องเที่ยว เปิดร้านอาหารนะ เปิดสถานที่ต่างๆเนี่ยผมว่าน่าจะต้อง เปิดให้พวกเราเนี่ยให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้ได้มีกิจกรรมได้มี การค้าการขายที่เกิดขึ้นในประเทศนะครับ เราอย่าไปหวังนะว่าต่างประเทศจะเข้ามาในเร็วๆนี้กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ยผมว่าอีกระยะหนึ่งเลยแหละนะอาจจะอาจจะต้องรอไปก่อน ทุกคนควรจะต้องปรับตัวนะให้เกิดกิจกรรมในประเทศเนี่ยโดเมสติกเนี่ยให้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นความน่าดีใจของเราอย่างหนึ่งนะ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปดีใจเรื่องนั้นเนี่ยนะผมจะสรุปให้ฟังว่าครบ ยี่สิบแปด วันแล้วพวกเราจะทำยังไงกันต่อดีนะครับ แต่ก่อนที่จะไปสรุปเรื่องนั้นเนี่ยผมขอเอาข่าวนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะ จะได้ไม่ประมาทอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ โควิดซ่อนตัวในช่องแช่แข็งครับเพื่อนๆครับ อันนี้ข่าวจาก ที เอ็น เอ็น นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบข่าวว่าจริงๆมีหลายข่าวนะ ข่าวที่หนึ่งนะครับที่ตลาดซีเทนตี้ที่เมืองจีนนะ ตอนแรกเนี่ยเรากลัวว่าการติดเชื้อที่ระบาดเนี่ยจะเกิดจากปลาแซลมอนนะซึ่งนำเข้าจากนอร์เวย์นะครับนะซึ่งตอนหลังได้พิสูจน์ว่าไม่จริงนะครับอันนี้อันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะว่าตอนหลังพิสูจน์แล้วว่าไม่จริงนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ย ทางการจีนเนี่ยก็สั่งระงับนะการนำเข้า เนื้อปลาแซลมอนและสัตว์อื่นๆที่แช่แข็งนะมาจากกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงนะกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงตอนนี้ในโลกนี้ก็คือที่ยุโรปและอเมริกานะตอนนี้สัตว์ที่นำเข้ามาเนี่ยที่แช่แข็งมานะโดยเฉพาะอาหารแปรรูปอาหารทะเลเนี่ยแช่แข็งต้องต้องแช่แข็งเพื่อนำเข้าใช่ไหมตอนนี้เขาคิดว่ามีการ เชื้อเนี่ยปนลงไปในอาหารเหล่านั้นได้นะครับนะโดยบอกว่าเชื้อเนี่ยอาจารย์อันนี้อาจารย์หลี่หลานจวนนะเป็นนักระบาดวิทยาชาวจีนนะครับ บอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโควิด สิบเก้า นะ บอกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะสามารถอยู่ได้ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะครับ นะ ได้นานราว สองถึงสาม เดือนเลยนะครับนะ โอ้โหถ้าถ้าอยู่ในอุณหภูมิที่ลบสี่องศาอยู่ได้ สองถึงสาม เดือนนะครับและถ้าอยู่ที่ลบยี่สิบองศาเนี่ยอยู่ได้ถึงยี่สิบปีนะครับนะ เพื่อนๆอันนี้เป็นข่าวที่เราต้องระวังเหมือนกันนะแต่อยู่ได้ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมาติดเรานะต้องต้องเข้าใจคำนี้ด้วยนะอาจารย์บอกว่าอยู่ได้เฉยๆนะครับอยู่ได้ถ้าเราอาหารนั้นมาทำมาปรุงอาหารเชื้อก็อาจจะตายก็ได้นะครับต้องเข้าใจนะไม่ใช่ว่ากลัวอาหารทุกอย่างเลยนะต่อไปนี้ไม่กล้ากินอะไรงานนี้ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับเพียงแต่อันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่อาจารย์เขาเปิดเผยขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับว่าสามารถที่จะอยู่ได้ในอุณหภูมิที่หนาวเย็นกันแล้วกันนะ ทีนี้เนี่ยบริษัทอาหารต่างๆเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยนะครับก็อันนี้จะเล่าให้ฟังนะบริษัทอาหาร ที่เรารู้ได้ที่ปลาแซลมอนที่เมืองจีนนะครับชื่อ Bakkafrost นะครับนะอันนี้แซลมอนที่ออสโลนะครับ บริษัทอาหารที่มีปัญหาอีกนะก็คือที่ บริษัทแปรรูปเนื้อเทอร์นีสนะครับจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะอยู่ที่ ที่ที่ประเทศเยอรมันนะ ที่มีคนงานติดเชื้อเพิ่มเติมตอนนั้นติดเชื้อตั้งเป็นหลายร้อยคนวันนี้ปัจจุบันเนี่ยคนงานติดเชื้อแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คนนะครับ นะ มีเนื้อไก่ครับนะไทสันฟู้ดนะรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาที่อาร์คันซอนะคนงานติดเชื้อ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับนะก็ สินค้าเนี่ยส่งไม่ได้แล้วนะครับ มีอีกนะ Two Sisters นะครับในเมือง Anglesey นะครับของเวลส์ที่ ยู เค นะครับ ก็คนงานติดเชื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนนะ เพื่อนๆครับฟังข้อมูลตรงนี้ต้องเข้าใจนิดนึงว่าคนงานในบริษัทแปรรูปอาหารนะติดเชื้อ ไม่ได้แปลผลว่าติดเชื้อจากอาหารนะไม่ได้แปลผลอย่างนั้นนะครับ การแปลผลอันนี้คือหนึ่งเขาอาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่นแหละแล้วเขาก็มาแพร่เชื้อกันในที่ทำงานของเขาก็เป็นไปได้นะ นะ นะครับหรือสองเขาติดเชื้อมาคนหนึ่งแล้วเขาก็ไปผลิตอาหารนะครับแล้วเชื้อนี้ก็ได้แพร่ไปที่คนอื่นนะครับอันนี้ก็แปลผลได้เหมือนกันไม่ได้แปลว่าเชื้อเนี่ยมาจากอาหารแล้วมาติดเขาเสมอไปนะครับแต่ยังไงก็ตามนะถ้าคนที่ทำเนื้อนั้นติดเชื้อแล้วเขาไปทำเนื้อแล้วส่งออกนะแล้วก็แช่แข็งมาเนี่ยแน่นอนแหละ คนที่รับเชื้ออาหารนี้ไปเนี่ยก็ต้องระวังตัวด้วยเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังเพื่อจะสรุปครับเพื่อนๆครับว่าตอนนี้เราเนี่ยครบยี่สิบแปดวันแล้วเราปลอดภัยมากเลยในประเทศไทยนะปลอดภัยมากๆเราจะทำยังไงกันต่อดีนะครับนะผม บอกงี้กันนะสรุปเป็นสองบวกสี่นะสองบวกสี่เพื่อนๆจำไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับสองบวกสี่นะ ข้อที่หนึ่งนะสองก็คือสองคือผมเชื่อว่าเป็นนโยบายส่วนกลางนะรัฐบาลควรจะทำแบบนี้นะผมไม่กล้าสั่งนะแต่ผมแน่นี่แนวความคิดของผมนะครับผมไม่ใช่คนในรัฐบาลผมไม่ใช่คนของฝ่ายค้านนะผมคิดแบบนักวิชาการนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนของท่านแล้วก็มาแนะนำท่านนะครับ สองก็คือหนึ่ง เราอย่าเปิด border นะครับเราอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งให้คนข้างนอกเข้ามาในประเทศเรายกเว้นในกรณีจำเป็น ข้อที่สองถ้าจำเป็นต้องเข้ามาจริงๆต้องมี state quarantine นะครับสิบสี่วันนะต้องอยู่ในสถานที่ที่รัฐกำหนดนี่คือสองที่นโยบายที่รัฐควรจะต้องทำนะครับ ประชาชนล่ะนะก็คือบวกสี่นะปกติผมจะพูดว่าบวกสามนะแต่วันนี้พออ่านข่าวนี้ผมบอกว่าบวกสี่นะครับ หนึ่งนะก็คือ social distancing นะครับเพื่อนๆครับอย่าเพิ่งลืมนะอย่าเพิ่งลืมนะไปไหนมาไหนพยายามห่างกันก่อนนะครับ อย่างน้อยสักหนึ่งเมตรนะผมว่าตอนนี้เอาย่นย่อลงหน่อยหนึ่งเมตรนะนะครับอย่าให้ไอจามรดหน้าเราก็แล้วกัน ข้อที่สองนะครับ แมสนะครับยังต้องใส่นะครับนะไปไหนมาไหนยังต้องใส่แมสอยู่นะครับ ข้อที่สามนะครับล้างมือบ่อยๆนะล้างมือบ่อยๆยังเป็นกิจกรรมเป็นกิจวัตรพวกเราแล้วผมเชื่อว่าพวกเราชินกันหมดแล้วนะในการล้างมือนะครับ และวันนี้สี่นะครับ ผมขอให้เพื่อนๆกินอาหารที่ปรุงสุกนะ ปรุงสุกไม่ว่าอาหารนั้นจะปนเปื้อนโควิดหรือเปล่าอ่ะแต่ผมเชื่อว่าถ้าปรุงสุกเนี่ยตายครับโควิดทนไม่ได้กับความร้อนระดับทอดระดับผัดนะระดับอบระดับนึ่งนะผมว่าทนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยฝากนะที่ผมคิดเองเพื่อมาเตือนเพื่อนๆนะสองบวกสี่นะครับเพื่อนๆเพื่อป้องกันโควิดให้เด็ดขาดที่สุดนะครับ นะก็ไม่ทวนแล้วเพราะเพิ่งพูดไปนะยาวแล้วด้วยคลิปนี้แปดนาทีนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อนๆช่วยแชร์ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้คนอื่นเนี่ยได้ระมัดระวังตัวเองแล้วก็ได้รับทราบข่าวใหม่ๆนะว่าเชื้อโควิดเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในช่องแช่แข็งและอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นๆได้นานนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ